ก่อนหน้านั้นนะคะชีก็คือได้ใช้แผ่นรองเมาส์เนี่ยเป็นแบบประเภทผ้าแบบปกติเลย นะฮะก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหรือต้องซื้อใหม่แต่อย่างใดเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีแม้ว่ามันจะดูมอมแต่ว่าการใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจนกระทั่งชีเนี่ยได้ไปเจอกับเอิ่มรีวิวหนึ่งของพี่ภู เป็นการรีวิวแผ่นรองเมาส์ประเภทกระจกแล้วก็ได้ไปสะดุดตากับเอิ่ม The Beast ซึ่งลายมันเท่มากแต่ว่ามันเป็นรุ่น Limited ซึ่งแปลว่ามันไม่ผลิตอีกแล้ว รู้สึกพลาดโอกาสตรงนั้นชีก็เลยได้เข้าไปในเว็บไซต์ Official ของคุณทัคุไซที่เป็นผู้ผลิตเนาะก็ได้ไปเห็น Product ชิ้นหนึ่งที่มีคำว่า เอิ่ม ใกล้วางจำหน่ายแล้วชื่อรุ่น The Guardian แล้วก็เห็นธงประเทศไทย ชีก็เลยกดเข้าไป แล้วมันเนี่ยก็พาชีเนี่ย ไปที่ เว็บไซต์แฟนเพจ Facebook ของ Mouse Innovation ชีก็เลยเลื่อนลงไปอีกว่าเอ๊ะมันคืออะไรยังไงปรากฏว่าทางเพจเนี่ยมีการแจ้งมาว่า เอิ่มเปิด Pre-order The Guardian by Takusai ชีก็เลย นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดทำทุกอย่างในการคิดแล้วก็ได้มีการถามกับพี่แอดมินไปว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนที่ Pre-order น่ะใกล้ครบจำนวนแล้วหรือยังทางพี่เขาก็บอกว่าเราเนี่ยได้สิทธิ์นำเข้ามาแค่สี่สิบชิ้นเท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึงสิบชิ้นแล้วนะครับ <gasps> ไม่นะ ฉันจะพลาดอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ใช่ฮะทุกอย่างมันต้องเกิดการคิดชีก็เลยขอเวลาแบบประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการคิดว่าฉันจะทำยังไงกับสิ่งนี้ฉันจะทำยังไงกับความปรารถนานี้ดีจนแล้วที่สุดชีก็ได้ตัดสินใจว่า สวัสดีค่ะพี่ขอ pre-order The Guardian by Takusai หนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็ทำการโอนเสร็จสับปึ๊บปั๊บเรียบร้อย พี่แอดมินเขาแจ้งมาว่าสินค้าเนี่ยจะมีการนำเข้ามาในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็จะถูกจัดส่งในวันที่ ยี่สิบห้า เลย แต่ด้วย เอิ่ม สินค้าเนี่ยมีการนำเข้ามาก่อน วันที่พี่เนี่ยได้ประเมินเอาไว้ เขาก็เลยได้ทำการจัดส่ง ซึ่งตอนนี้อยู่กับชิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่ค่ะก็เป็นตัวของกล่องแพ็กเกจที่ได้มา คือต้องบอกก่อนว่า The Guardian เนี่ยเป็นอักษรนูนและให้ feel แบบ Glitter พรีเมียมมาก พอเราเปิดมาเนี่ยนะก็จะมีโฟมเป็นแบบตัวป้องกันไว้ก่อน แล้วเราก็จะเจอกับการ์ด เอิ่มขอบคุณขอบใจที่เลือกสรร The Guardian แผ่นนี้นั่นเองนะฮะ นะก็จะมีคำกล่าวขอบคุณแล้วก็บอกว่าเป็น Limited Limited นะ หลังจากนั้นก็จะมี cleaning code หรือก็คือเป็น ผ้าไว้ทำความสะอาดนั่นเอง ซึ่ง เอิ่ม จะบอกว่ายังไงดีล่ะ เกรดผ้าก็เป็นเกรดที่ดีนะ ก็สมถาในราคานั้นนะคะ อันนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่า แล้วก็นี่นะคะจะเป็น Mouse Feet ของ Universal Way Sport นะฮะ ก็เป็นรุ่น เอิ่ม Silver Fox ถ้าจำไม่ผิดนะนะ นะฮะ เขาก็แถมเข้ามาด้วยในนี้ ก็คือสามารถที่จะติดได้มากกว่า หนึ่ง ปี เพราะให้มาเยอะเวอร์ อ่า แล้วตัวต่อไปที่เป็นตัวเมนหลักสำคัญนั่นก็คือตัวของ Mousepad นั่นเอง ซึ่งใหญ่มาก เท่าฝาบ้านได้มั้ง แต่ว่าสีสันสวยงามมาก แล้วเขาโค้ดสีได้ดีมาก นะคะ อันนี้ รู้สึกแบบประทับใจ แล้วก็ไม่ผิดหวังที่ได้เลือกซื้อของของเขามา นี่ให้ดูแบบชัดๆนะฮะ แต่มันจะสมบูรณ์แบบเนี้ยไปตลอดไม่ได้ มันจะต้องมีปัญหาและใช่ฮะ ชีพบปัญหาใหญ่หลวง นั่นก็คือโต๊ะชีนั้นไม่สามารถวางน้องได้ <laughs> โต๊ะของชีนะคะ ไม่สามารถที่จะวางน้องได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นเนี่ย มันจะดูแบบว่าลกอีลุงตุงนางไปหน่อย แต่ถ้ามองใน top view แล้ว มันจะเป็นแบบนี้ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอาชิเนี่ยต้องการที่จะนำน้องอ่ะมาวางไว้ มันก็จะติดกับตัวจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วของอาชิที่ใช้อยู่นั่นเอง ซึ่งชีก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยน เอิ่ม ในการวางเนาะ นำคีย์บอร์ดเนี่ยขยับไปทางซ้ายหน่อย มันก็จะไปชนกับตัว เมาส์แท็บเล็ต ซึ่ง เมาส์แท็บเล็ต ถ้าขยับออกไปอีกเนี่ย ก็มีความเสี่ยงมากที่จะตกโต๊ะนั่นเองนะฮะ อาชีเนี่ยก็ได้คิดวิธีในการที่จะทำให้เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้น นั่นก็คือการนำจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยออกมาจากบนโต๊ะซะ ใช่ เช่นเดียวกัน จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เธอก็ต้องออกไปด้วย หลังจากนั้นเนี่ย ชีจะนำในส่วนของเมาส์แท็บเล็ตเนี่ยขยับขึ้นไปด้านบน แล้วก็ขยับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดมาทางซ้ายนะฮะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถวางตัว เอิ่ม The Guardian ได้อย่างอิสระเสรีนิยมใช้ได้แล้ว ขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะคะ ก็ตัวแผ่นรองเมาส์อันเก่าของอาชิเนี่ยทั้งสองรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ย ก็ยังคงใช้ได้แบบปกติดีนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมาจากเพจที่อาชิเนี่ยได้ติดตามมาตั้งนานแล้วล่ะ ขอขอบคุณพี่ไมค์พี่พลอยที่ได้จัดหาแล้วก็มาทำแผ่นรองเมาส์ให้ชิได้ซื้อในตอนนั้น ถ้าพี่ไมค์พี่พลอยดูอยู่ พี่ไมค์พี่พลอยสวัสดีค่ะ หลังจากที่ชีเนี่ยได้นั่งคิดนอนคิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงก็ผ่านไปประมาณ สองสาม วันแล้วก็ใช่ฮะตอนนี้มันอยู่ในรูปแบบนี้แล้ว เชิญทุกคนไปรับชมกันได้เลยฮะ และนี่นะคะก็คือสภาพหลังจากการจัดการเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเรียบร้อย มีการแบบผสมผสานกันระหว่างเอิ่มแผ่นรองเมาส์เก่าแผ่นรองเมาส์ใหม่ ซึ่งใหม่ก็คือกินพื้นที่เวอร์ กินมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ใหญ่แบบใหญ่เกิน แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกแฮปปี้มากๆที่ได้ใช้งานน้องเขานะฮะ และนี่นะคะก็จะเป็นความลื่นที่ได้มาจากเอ่อตัวของ Mouse Feet Universal Way Sport รุ่น Silver Fox กับตัวของเอิ่ม The Guardian by Tokusai เนาะ ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขาก็ลื่นอยู่นะ เขาลื่นแบบลื่นปืนลื่นปืนเลยล่ะ และนี่นะคะก็เป็น gameplay เล็กๆน้อยๆที่อาชินะได้ไปลองเล่นมาโดยใช้แผ่นรองเมาส์ The Guardian ของคุณโทคุไซเนาะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของ Achi และ The Guardian by Tokusai หรือแผ่นรองเมาส์ แบบกระจกนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ หวังว่าจะสร้างความเพลิดเพลินให้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอาชีก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป จะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ สามารถที่จะ subscribe เอาไว้ได้เลย เพราะว่าครั้งต่อไปที่เรามาเนี่ยจะได้ไม่พลาดนั่นเองสำหรับวันนี้อาชีขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย